สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูวัฒนานะคะ ในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญในสาระที่หนึ่งเกี่ยวกับการอ่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ สื่อจากครูอิงนะคะ จับกระดาษมาสร้างสื่อบายครูอิงที่อนุเคราะห์ให้สื่อดีๆสำหรับในการเรียนการสอนครั้งนี้ ขอขอบคุณนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญ อ่านโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสาระสำคัญ ความรู้ข้อมูลที่น่าสนใจและแนวคิด หรือทัศนะของผู้เขียนในเรื่องที่อ่าน การอ่านจับใจความประกอบไปด้วยใจความสำคัญกับใจความรอง ใจความสำคัญประโยคหรือข้อความที่สำคัญของย่อหน้า ถ้าตัดออกจะเสียความหรือทำให้ความหมายเสียหรือเปลี่ยนไป ทำให้ผู้อ่านไม่เข้าใจหรืออาจเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ใจความรองหรือพลความประกอบประโยคหรือข้อความที่เป็นส่วนขยายความ หากตัดส่วนประกอบนี้ออกไปก็ยังสามารถทำให้เข้าใจเนื้อความสำคัญอยู่ การพิจารณาตำแหน่งในใจความสำคัญนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้า ใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้า ใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า หรือ ห้า ผู้อ่านสรุปใจความสำคัญนั่นเอง ในกรณีที่ใจความสำคัญอาจอยู่รวมในความคิดย่อย ไม่มีความที่จะเป็นประโยคหลักได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้า การพัฒนาชนบทมีความจำเป็นและสำคัญยิ่งสำหรับประเทศไทย อันนี้อยู่ตอนต้นนะคะ ใจความสำคัญคือการพัฒนาชนบท มีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทย ใจความสำคัญอยู่ตอนกลาง เครื่องดื่มนม เครื่องดื่มนมก็เป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมชนิดหนึ่ง ที่มีใจความที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย นักเรียนจะเห็นนะคะ ใจความสำคัญก็คือตรงเนี้ย ตรงที่เขาเขียนตัวดำไว้ให้หรือหยิบยกมาให้เนี่ย เพราะส่วนอื่นนั้นเป็นส่วนประกอบ ต่อไปใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า ก็คือ อยู่ตอนท้ายของย่อหน้า การทำปุ๋ยหมักมีวิธีง่ายๆ ก็แล้วเสร็จตามกรรมวิธี เพราะนั้นใจความสำคัญการทำปุ๋ยหมักอยู่ตอนท้าย ตรงนี้นะคะ ต่อไป สี่ ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้ารถยนต์นับได้ว่าเป็นพาหนะที่จำเป็นสำหรับนักธุรกิจ และอาจกล่าวได้ว่ารถยนต์คือปัจจัยที่ห้าของนักธุรกิจ อันนี้คือใจความสำคัญนะคะ ที่อยู่ตอนต้นและตอนท้าย ห้า ผู้อ่านสรุปใจความสำคัญนั่นเอง การเดิน การว่ายน้ำ การฝึกโยคะ การออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ตลอดจนการหายใจลึกๆ ล้วนมีส่วนสำคัญที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง ใจความสำคัญนะคะ ก็จะอยู่ที่การมีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้จาก การเล่นกีฬา แต่รวมถึงการบริหารร่างกายหรือแม้กระทั่งการหายใจนะคะ หลักการอ่านจับใจความ นะคะ หนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน สอง อ่านเก็บเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจและเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า สาม เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรื่องที่อ่านนั้นใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร สี่ นำสิ่งดังกล่าวมาเรียบเรียงเป็นใจความใหม่ด้วยสำนวนภาษาของตนเองเพื่อให้เกิดความสละสลวยนะคะ จุดจุดมุ่งหมายการอ่านจับใจความสำคัญ นะคะ หนึ่ง สามารถบอกรายละเอียดของเรื่องราวที่อ่านได้ สอง เพื่อฝึกทักษะการอ่านให้สามารถอ่านได้อย่างรวดเร็ว ตอบคำถามได้ถูกต้อง สาม สามารถสรุปความจากเรื่องที่อ่านได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ สี่ สามารถคาดการณ์หาความจริงและ แสดงข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นได้อย่างตรงประเด็น สำหรับ สำหรับการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องนะคะ ก็มีหลักสำคัญอยู่ห้าข้อนะคะ แล้วก็เราจะได้อะไรบ้างจากการอ่านนะ ก็ทำให้เราเข้าใจและสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้อย่างถูกต้องและก็ชัดเจนนะคะ สำหรับการอ่านจับใจความก็มีเพียงเท่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดนักเรียนต้องอ่าน อ่านให้จบเรื่อง อ่านสักสองครั้งหรือสามครั้งนะคะ แล้วนักเรียนจะเข้าใจ อ่านตอนที่หนึ่งอ่านจะคร่าวๆผ่านไป อ่านตอนที่สองเพื่อจับใจความ อ่านตอนที่สามเพื่อสรุป นะ นักเรียนจะเป็นคนที่สามารถวิเคราะห์อ่านได้อย่างถูกต้องและชัดเจนจะเป็นคนเก่งนะคะ